สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาถักกระเป๋าสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆกันนะคะ เดี๋ยวมาเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ไปเริ่มถักกันได้เลยค่ะ เราจะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะคะ 86 หลัก ด้วยเข็มเบอร์ 6/0 หรือว่าขนาด 3.5 มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ เมื่อเราถักโซ่มาจนครบ 86 หลักแล้วนะคะ ความยาวของตัวโซ่จะอยู่ที่ประมาณ 40 เซนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครถักแล้วไม่ถึง 40 เซนก็อาจจะสามารถเพิ่มหลักได้นะคะ พอเราถักตรงนี้ค่ะโซ่นะคะ ด้วยเบอร์ 6/0 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเปลี่ยน มาใช้เป็นเข็มเบอร์ 5/0 นะคะ ตรงนี้ค่ะ เริ่มต้นแถวที่ 1 นะคะ ด้วยการถักโซ่ 1 ค่ะ หลังจากนั้นแทง x นะคะ ไปที่หลักแรกนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถัก x นะคะ ไปทุกหลักเลยค่ะ จนจบแถวนะคะ เมื่อเราถักมาจนจบแถวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำการถักโซ่ 1 ค่ะ หลังจากนั้นนะคะทำการพลิกกลับชิ้นงานแบบนี้นะคะ เราจะแทง x ลงไปทุกหลักนะคะ แต่ว่าจะแทงเป็น back loop นะคะ นี่ค่ะ ก็คือให้เราแทงเฉพาะ นี่นะคะ ห่วงข้างหลังแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ถัก back loop นะคะ x ทุกหลักเลยค่ะ แถวที่ 2 นะคะ แทง x back loop นะคะ ไปเรื่อยๆ จนจบแถวค่ะ พอเราถักแถวที่ 2 จบก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แถวที่ 3 ก็ถักโซ่ 1 ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับชิ้นงานนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ แทง x ไปที่ back loop นะคะ ทุกหลักจนจบแถวค่ะ เราจะทำซ้ำขั้นตอนนะคะ ระหว่างแถวที่ 2 3 ตรงนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนครบ 6 แถวนะคะ เมื่อเราถักมาจนครบ 6 แถวแล้วก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะวัด ความกว้างตรงนี้นะคะ ให้อยู่ที่ประมาณ 4 เซนติเมตรนะคะ ถ้าเกิดว่าใครถักแล้วได้ความยาวไม่ถึง 4 เซนติเมตรก็สามารถที่จะถักเพิ่มแถวเข้าไปได้นะคะ เมื่อเราวัดขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลัดเข็มกลัดมาร์กจุดนะคะ ตามภาพนี้นะคะ เข็มกลัดที่เป็นสีม่วงตรงนี้นะคะ เราจะกลัดไว้ที่หลักที่ 35 ค่ะ แล้วก็เข็มกลัดสีชมพูนี้นะคะ เราจะกลัดไว้ที่หลักที่ 7 นะคะ ถ้าเกิดว่านับมาจาก ด้านนี้นะคะ มาตรงนี้ก็คือ 7 หลักนั่นเองค่ะ พอเรากลัดเข็มกลัดตามนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาถักแถวที่ 7 กันค่ะ สำหรับแถวที่ 7 นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่ 1 นะคะ พลิกกลับชิ้นงาน เสร็จแล้วแทง X ไปที่ back loop เหมือนเดิมนะคะ เราจะถัก back loop นะคะ จำนวนทั้งหมด 35 หลักค่ะ พอเราถักมาจนครบ 35 หลักนะคะ ก็จะมาจบตรงที่เรากลัดเข็มกลัดมาร์กจุดไว้พอดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเปลี่ยนเข็มถักนะคะ จากเบอร์ 5/0 นะคะ เป็นเบอร์ 6/0 ค่ะ เราจะถักโซ่จำนวนทั้งหมด 44 หลักด้วยกันค่ะ พอเราถักโซ่มาจนครบ 44 หลักก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนเข็มนะคะ จากเบอร์ 6/0 กลับมาใช้เป็นเบอร์ 5/0 เหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะข้ามไปทั้งหมด 44 หลักตามจำนวนโซ่ของเราค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ 1 กลัดเข็มกลัดไว้ที่ หลักที่ 7 นะคะ ถ้านับจากด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะแทง X นะคะ back loop ไปที่ 7 หลักสุดท้ายค่ะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 นะคะ ก็จะได้ลักษณะชิ้นงานแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นช่องว่างที่เราเว้นไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะถัก โซ่1นะคะ พลิกกลับชิ้นงานค่ะ แล้วก็แทง X back loop นะคะ ไปที่ ทุกหลักเลยนะคะ ตรงนี้ 7 หลักก่อน อันนี้จะเป็นแถวที่ 8 แล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะแทง back loop นะคะ ไปที่ทุกหลักเลย พอมาถึงตรงโซ่ตรงนี้ค่ะ ให้เราเกี่ยวนะคะ เฉพาะหลักเนี่ยค่ะ ห่วงด้านบนตรงนี้นะคะ แทง X ลงไปทุกหลักเลยค่ะ พอเราถักจบแถวที่ 8 ก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะทำซ้ำขั้นตอนเดิมค่ะ ให้เราถักโซ่1นะคะ พลิกกลับชิ้นงานค่ะ แล้วก็แทง X back loop นะคะ ทุกหลักนะคะ จนจบแถวค่ะ เราจะถัก X ไปและกลับแบบนี้นะคะ จนครบทั้งหมด 19 แถวค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนครบ 19 แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ สำหรับแถวที่ 20 นะคะ พอเราถักโซ่1เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แทง X ลงไป 7 หลักค่ะ ตรงนี้นะคะเราถัก X มา 7 หลักเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะนับจำนวนหลักตรงนี้นะคะ ทั้งหมด 44 หลักค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เราถัก X มาแล้ว 7 หลักนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนับไปอีก 44 หลักค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40 42 44 เราจะกลัดเข็มกลัดมาร์กจุดไว้ที่หลักที่ 44 ตรงนี้นะคะ พอเรากลัดเข็มกลัดมาร์กจุดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงที่เป็นโซ่ตรงนี้นะคะ อย่าลืมว่าเราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นเข็มเบอร์ 6/0 นะคะ ตรงนี้เราก็จะถักโซ่ไป 44 หลักค่ะ พอเราถักโซ่มาจนครบ 44 หลักเรียบร้อยแล้ว ให้เราเปลี่ยนเข็มมาใช้เบอร์ 5/0 เหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เข็มกลัดตรงนี้เรากลัดไปที่หลักที่ 44 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแทงหลักถัดไปนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เราจะแทงหลักนี้ค่ะ ไปที่ back loop นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะถัก X นะคะ ไปที่ back loop แบบนี้นะคะ จนจบแถวค่ะ ซึ่งจำนวนหลักตรงนี้นะคะ จะได้จำนวนทั้งหมด 35 หลักด้วยกันค่ะ ตรงนี้นะคะสำหรับแถวที่ 20 นะคะ พอเราถักมาจนจบแถวนะคะ ให้เราใช้เข็มกลัดมาร์กจุดนะคะ กลัดไว้ที่แถวนี้นะคะ เพื่อให้รู้ว่าเป็นแถวตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ กลัดไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มแถวที่ 21 กันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถักโซ่1 แล้วก็แทง X ไปที่ back loop แบบนี้นะคะ ทุกหลักจนจบแถวเลยค่ะ พอมาถึงตรงโซ่ตรงนี้นะคะ เราก็เกี่ยวเฉพาะห่วงหลังเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เกี่ยวเฉพาะห่วงด้านบนนะคะเมื่อเราถักจนจบแถวแล้วก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะทำซ้ำขั้นตอนเดิมค่ะ ก็คือการถัก X back loop ทั้งไปและกลับแบบนี้นะคะ จนครบ 26 แถวค่ะ ตอนนี้เราก็ถักมาจนครบ 26 แถวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดความกว้างกันค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 เซนติเมตรนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ขนาดที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถที่จะเพิ่มแถวได้นะคะ เป็นตามสัดส่วนนะคะ ถ้าอย่างในช่วงนี้ค่ะ สำหรับช่วงนี้จะอยู่ที่ 6 แถวนะคะ แล้วก็จะเป็น 1 แถวสำหรับช่องว่าง ตรงนี้จะเป็น 12 แถวนะคะ แล้วก็ 1 แถวสำหรับช่องว่างค่ะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็น 6 แถวเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเพิ่มก็อาจจะเพิ่มตรงนี้เป็น 8 นะคะแล้วก็ 16 แล้วก็ 8 แบบนี้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าใครถักแล้วได้ขนาดประมาณนี้โอเคแล้วเราต้องการที่จะทำชิ้นงานต่อให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการนี่นะคะ พับครึ่งค่ะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการเย็บนะคะ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายมาเย็บด้านนี้อีกทีหนึ่งค่ะ วิธีการวัดเชือกนะคะสำหรับการเย็บนะคะ 1ก็จะดึงเชือกมานะคะ อันนี้1รอบนะคะ 2รอบ แล้วก็3ค่ะ เราจะเผื่อเชือกไว้ประมาณ3รอบนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเย็บนะคะ หลักต่อหลักค่ะ เราจะทำการเย็บไปที่ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะสะกิดของชิ้นนี้นะคะ แล้วก็ห่วงหน้าค่ะ เป็นหลักตรงหลักนะคะ ต่อไปหลักที่2นี่นะคะแทงเฉพาะห่วงหน้านะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะทำการเย็บนะคะ หลักตรงหลักไปเรื่อยๆค่ะ จนจบแถวตรงนี้กันเลยนะคะ พอเราเย็บจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ในลักษณะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้จะสามารถยืดได้นะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการเย็บฝั่งด้านนี้นะคะ วิธีการก็คือพอเราพับครึ่งแบบนี้ค่ะ ให้เราสังเกตดูนะคะว่ามันจะมีลายที่เป็น นูนๆแบบนี้นะคะ เป็นเส้น เนี่ยค่ะ เราก็พยายามจัด ให้ตรงกันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเย็บนะคะ วิธีสังเกตนะคะก็คือให้เราดูตรงนี้มันจะเป็นร่องนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนูนๆขึ้นมา เนี่ยค่ะ เราก็ พลิกดูนะคะ หน้าหลัง แล้วก็เย็บตรงที่เป็นนูนๆขึ้นมา ตรงนี้ก็มาดู อันนี้เป็นร่อง นี้เป็นแบบนูนๆนะคะ ตรงนี้เราก็จะเย็บตรงที่เป็นร่อง อันนี้ขีดนูนๆขึ้นมาเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นร่อง พอเย็บแล้วก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการเก็บปลายเชือกค่ะ หนึ่งจะแทงเข้าไปด้านในนะคะ แล้วเราก็เนี่ยค่ะพลิกกลับมา หลังจากนั้นก็ทำการเก็บ ปลายเชือกไปไว้ด้านในตรงนี้นะคะ พอเราตัดปลายเชือกเราก็พลิกกลับชิ้นงานออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเหลืออีกด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะ เราก็ทำการเย็บนะคะ เหมือนเดิมค่ะ สำหรับด้านนี้นะคะ เราก็ดูตรงที่เราเย็บนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พับให้ เห็นไหมคะ ตรงที่เป็น นูนชนกับตรงที่เป็นลายนูนอีกด้านหนึ่งนะคะ นะคะ พับครึ่งแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มเย็บค่ะ จุดแรกนะคะ ให้เราเหลือปลายเชือกไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราค่อย มาเก็บทีหลังค่ะ ตรงนี้เราก็ดูที่เป็นลายนูนนะคะ เสร็จแล้วก็ดูที่เป็นร่องค่ะ ด้านหนึ่งนะคะ ด้านหนึ่งก็จะต้องเป็นเนี่ยค่ะ ร่องเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นนูนนะคะ อันนี้ก็เป็นร่อง เราก็เย็บ สลับกันแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนจบค่ะ ตอนนี้กระเป๋าสำหรับใส่มือถือของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการถักนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ